สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำผมทรงผมใหม่ๆกันนะคะงั้นเรามาดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราจะต้องกดไปที่เมนูเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะแต่เพียงแค่เราจะต้องกดอันใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตซูมกู้เอ้ยซูมกล้องนะคะพูดผิดไปซะแล้วเดี๋ยวให้ตัวละครของเรานะคะยิ้มก่อนเนาะอืมแล้วก็จะกดมาที่ H นะคะแล้วก็จะหาหมวกนะคะหมวกที่เป็นหัวฟักทองนะคะและเราก็ขยายนะคะเพื่อที่จะแบบให้มันแบบดูแบบพอดีกับทรงผมอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็ขยายเลยนะคะอืมนี่เราก็จะขยายไปเรื่อยๆเลยนะคะ และให้เรานะคะเปลี่ยนสีผมนะคะทุกคนให้มันเหมาะกับสีผมของเรานะคะส่วนมากก็จะใช้เป็นสีดำนะคะเพราะว่ามันดูเนียนกว่าแล้วก็ไม่เห็นใบหน้าของฟักทองนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ เออแต่ว่ารู้สึกว่า จี เอ็ม น่าจะอัปเดตทรงผมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเห็นใน ไอ จี ของ จี เอ็ม นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทรงผมต่อไปกัน นี่นะคะ ทรงผมแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบประมาณแบบมีจุกอยู่บนหัวอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม แล้วก็ปรับให้พอดีหัวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆเลยเนาะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะกลับหัวฟักทองนะ แล้วก็ปรับนะคะ อ่า ปรับไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันแบบดูเหมาะสมกับหัวของเรานะคะ อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสีเลยค่ะ ปรับให้พอดีค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงผมแบบมีจุกสองนะคะ อ่ะต่อไปเราก็จะมาทำอีกแบบนะคะ อ่ะก็ปรับปรับไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยเนาะ ปรับไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันพอดีกับหัวของเรานะคะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีเลยนะคะ อ่ะจากนั้นนะคะ เราก็ขยายให้มันเข้ากันนะคะ อืม ทรงผมนี้รู้สึกว่าจะเหมือนอาหมวยมากเลยนะคะ ถ้าใส่สีแบบนี้เนาะ อันนี้ลองทดลองสีดูนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคเนาะ <laughs> ก็อันนี้จะปรับหน่อยนะคะ อืม ก็เอ่อจะประมาณนี้นะคะทุกคน อุ๊ย เห็นจุกอะแป๊บนึง เห็นจุก เห็นจุก เห็นไหมอืม ก็จะเห็นจุกปรับก่อนนะคะ แป๊บนึง อึ๊บ โอเค นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม ก็สวยนะ <laughs> อ่าครั้งนี้นะคะก็จะมีอยู่กันในช่วงรู้เพิ่มเติมเนาะอืมลิ้นพันอีกแล้วนะคะอ่าอันนี้นะคะจะให้มีเครื่องประดับนะคะเวลาไปเพิ่มฟักทองเนี่ยมันจะแบบอยากได้เครื่องประดับอะไรเสริมอะไรประมาณนั้นนะคะอ่าแล้วก็เลือกเครื่องประดับเลือกเครื่องประดับก่อนเข้าเกมนะคะอืมแล้วก็จะเลือกเลือกไปก่อนนะคะอืมงั้นฟ้าขอเลือกเป็นมงกุฎละกันเนาะอืมตอนนี้ฟ้าก็เลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าจะเข้าเกมก่อนเลยนะคะนี่นะคะก็เข้าเกมมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเพิ่มหัวฟักทองนะคะ เราก็จะมีเครื่องประดับแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะเห็นไหมคะทุกคนเราก็จะมีทั้งฟักทองแล้วก็มงกุฎนะคะนี่นะคะทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย